สวัสดีค่ะ พี่อ้อพรพัฒน์พานุพัฒน์วรกุลนะคะ พี่อ้อมีปัญหาสุขภาพก็คือหัวใจเต้นเร็วนะคะ เต้นผิดจังหวะนะคะ ก็รักษาตัวเองโดยการวิ่งออกกำลังกายนะคะ วันละครึ่งชั่วโมง สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็คือเราปวดเท้าปวดส้นเท้าอย่างรุนแรงเลยนะคะ ทีนี้ในปี หกสิบ เนี่ยเรามีโอกาสได้เจอน้ำมันสนเข็มแดงของบริษัท Amwish Unitech นะคะ ได้ทดลองทานนะคะ เป็นเวลา เจ็ด วันวันละแคปซูลนะคะ เชื่อไหมคะว่า เจ็ด วันเนี่ย หายขาดจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ ซึ่งอัศจรรย์กับตัวเองมากๆเลยนะคะ ก็ประทับใจสินค้าตัวนี้มากๆเลย ก็ได้มีโอกาสได้แนะนำให้คุณแม่ทานด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงเป็นเวลามา สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ค่าไขมันในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ซึ่งประทับใจมากๆ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสได้ลองนะคะ ได้ลองล้างหลอดเลือดตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลอดเลือดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าโรคเฉียบพลันที่เกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้อยู่กับคนที่เรารักนะคะ ยาวนานตลอดไปนะคะ ให้โซจังนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ